วันนี้เราจะพามาเที่ยววัดพระพุทธฉายสระบุรีกันค่ะ ขอรวบรวมคลิปในแบบรูปภาพนะคะ นี่คือทางขึ้นค่ะ นี่สวยงาม ทางขึ้นนะคะ ถ้าเราขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะเห็นเจ้าลิงตัวน้อยคอยต้อนรับเราเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะข้างใน มีผึ้งทำรังด้วยนะคะ และนี่ก็คือพระพุทธรูปนะคะ ที่เอาไว้สักการะค่ะ นี่ภาพโดยรวมนะคะ เห็นไหมคะ ขอสักภาพเนาะ นี่คือสถานที่คร่าวๆนะคะ อยากให้ไปนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้ไปรู้ไปเห็นนะคะ ว่าสถานที่ในแต่ละที่นั้นนะคะ มีความสวยงามแตกต่างกันยังไง อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะคะ ใครที่สนใจไปเที่ยวเดินทางง่ายมากค่ะ อยู่แถวๆริมถนนเลยนะคะ เปิด จี พี เอส ก็เจอค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สุดท้ายและท้ายสุดค่ะ เก็บภาพลิงตัวนั้นมาฝากค่ะ